ฟุตบอล แฟนโซนขอเสนอ สิบ เหตุการณ์ช็อกของโลกฟุตบอลตลอดกาล ในโลกฟุตบอลมีหลากหลายมากมายเหตุการณ์ที่สุดน่าเหลือเชื่อ อยากมามาที่ใครจะหยั่งถึงและรู้ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างต่อจากนี้ จนทำให้กลายเป็นกีฬาที่มีฐานแฟนๆอยู่ทั่วทุกมุมโลกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วด้วยเหตุการณ์สุดช็อกสุดคาดไม่ถึงมากมายที่เคยเกิดขึ้นมา คลิปนี้เราจะมาย้อนดูกันว่ามีเหตุการณ์ไหนบ้างที่มันที่สุดที่มันไม่น่าเป็นไปได้ โดยคัดเอามาเน้นๆสิบเหตุการณ์แต่ก่อนจะไปรับชมกันนั้นยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจเล็กๆให้กับฟุตบอลแฟนโซนกันด้วยนะครับพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันได้เลย บาร์เซโลนาพลิกนรกแซงปารีสแซงต์แชร์กแมงเข้ารอบ ใครจะไปเชื่อว่าทีมที่แพ้มาขาดกระจุย สี่ศูนย์ ในนัดแรกจะเป็นทีมที่ผ่านเข้ารอบต่อไปได้หลังจบนัดที่สอง โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ผลนัดแรกบาร์ซ่าบุกไปโดนยำเละ สี่ศูนย์ ในบ้านปารีสซึ่งใครต่อใครก็มองไปยังทางเดียวกัน ว่าสุดท้ายจะเป็นปารีสแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ได้ผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายไป แต่ว่าผลนัดที่สองในคัมป์นูบาร์ซ่าเอาคืนแบบทบต้นทบดอกไล่ถล่มสนุกเท้าฝั่งเดียว หกหนึ่ง รวมผลสองนัดพลิกแซงเข้ารอบได้แบบโลกตะลึง หกต่อห้า มันคือผลลัพธ์ที่ทำให้แฟนบอลทั้งโลกงงเป็นไก่ตาแตกกันเลยทีเดียวในเวลานั้น เหตุการณ์ที่สอง เดนมาร์กแชมป์ยูโร หนึ่งเก้าเก้าสอง กับเทพนิยายแรกที่สุดตาตึง ย้อนไปในศึกยูโรครั้งนั้น เดนมาร์กตกรอบไปแล้ว และทีมได้แยกย้ายกันไปพักผ่อนในช่วงปิดฤดูกาลกันครบทุกคน แต่อยู่ดีๆก่อนที่ยูโรจะเริ่มไม่กี่วัน เดนมาร์กก็ได้เข้าไปแทนที่ของยูโกสลาเวีย ที่โดนฟีฟ่าแบนจากปัญหาสงครามในประเทศ แล้วทีมงานก็ได้เรียกรวมโค้ชกับนักเตะอย่างเร่งด่วน เพราะต้องรีบเดินทางให้เร็วที่สุดให้ทันเตะนัดแรกนั่นเอง จากนั้นเส้นทางแห่งตำนานก็เกิดขึ้น เมื่อโคนมค่อยๆไต่เต้าจากนัดแรกแบบมามืดไม่มีใครสนใจ แต่ก็ชนะมาเรื่อยๆ จนฝ่าฟันไปถึงรอบชิงชนะเลิศในที่สุด และนัดชิงดันไปเจอทีมสุดแข็งตัวเต็งอย่างเยอรมนี แต่ว่าผลลัพธ์สุดท้ายเป็นเดนมาร์กที่เอาชนะไปได้ สองศูนย์ คว้าแชมป์อย่างสุดเหนือความคาดหมาย เกิดเป็นเทพนิยายแห่งฟุตบอลขึ้นมาอย่างงดงาม เหตุการณ์ สาม ช็อกโลกทีมโนเนมไร้ชื่อ เซเนกัลปราบแชมป์เก่าฝรั่งเศสนัดเปิดสนามบอลโลก สองพันสอง นี่คืออีกนัดหนึ่งที่กลายเป็นตำนานสุดช็อกของฟุตบอลโลก เมื่อทีมชาติเซเนกัลชาติโนเนมไร้ชื่อชั้น และไม่เคยลงแข่งฟุตบอลโลกมาก่อน ต้องโคจรมาพบกับแชมป์เก่าจากบอลโลกครั้งที่แล้วอย่างฝรั่งเศส ที่อัดแน่นไปด้วยซุปเปอร์สตาร์ดังล้นทีม ซึ่งใครต่อใครก็รอดูว่าตาไกจะไล่ถล่มทีมโนเนมได้กี่ประตูเท่านั้น แต่ทว่าทุกอย่างกลับตาลปัตรเกิดเหตุการณ์ผิดคาดมากมาย มันคือเกมที่สุดพลิกล็อกของฟุตบอลโลกเลยทีเดียว เมื่อจบเกมเซเนกัลช็อกโลกชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ จากประตูชัยของปาป้าบูบาดิยอปมันคือชัยชนะสุดยิ่งใหญ่ของชาติอย่างแท้จริง และกลายเป็นแมตช์ที่ใครก็ไม่มีวันลืมเลือน สี่ ยังคงอยู่ที่ฟุตบอลโลก ซาอุดิปราบเซียนอาร์เจนตินาบอลโลก สองพั ยี่สิบสี่ เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานในบอลโลก สองพันยี่สิบสี่ สดๆร้อนๆนี่เอง เป็นการพบกันระหว่างทีมรองบอลสุดกูกับยอดทีมแห่งยุคสุดจัด เกมนี้ทัพฟ้าขาวขึ้นนำไปก่อนจากลิโอเนลเมสซี่พร้อมโอกาสยิงห่างมากมายก่ายกองแต่ว่าทำไม่ได้ราวกับว่ามันคือสัญญาณบางอย่างที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แล้วพอเข้าสู่ครึ่งหลังมันก็เกิดขึ้นจริงๆ เมื่ออยู่ๆซาอุที่เล่นด้วยความฮึกเหิมแบบไม่มีอะไรจะเสียมาช็อกแฟนบอลทั่วโลกด้วยการแซงนำ สองหนึ่ง ทีมช่วยกันเล่นช่วยกันสู้ได้อย่างเร้าใจ ก่อนที่เสียงนกหวีดยาว เก้าสิบ นาทีจะหมดลง แล้วมันก็คือชัยชนะสุดยิ่งใหญ่ของชาติได้สำเร็จ แม้ว่าท้ายสุดอาร์เจนตินาจะไปถึงตำแหน่งแชมป์โลกในบั้นปลาย แต่เกมนี้เปรียบเสมือนจุดด่างพร้อยของทีมเลยทีเดียว เหตุการณ์ที่ ห้า ลิเวอร์พูลปาฏิหาริย์ที่อิสตันบูลแซงชนะเอซีมิลานนัดชิง ยู ซี แอล สองพันห้า คว้าแชมป์อันยิ่งใหญ่สุด นี่คือนัดชิงที่ได้กลายเป็นตำนานอันลือลั่น ที่จะถูกเล่าขานไปอีกนานแสนนาน โดยเกมนี้ปีศาจแดงดำเจ้าพ่อทีมยุโรปทีมหนึ่งณช่วงนั้น ออกนำลิ่ว สามศูนย์ หลังจบครึ่งแรกที่ทุกคนต่างคิดเพียงแค่ว่าแมตช์นี้จบลงไปแล้ว มิลานรอชูถ้วยหลังจบ เก้าสิบ นาทีเท่านั้นเอง แต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังกลายเป็นหนังคนละม้วน เครื่องจากสีแดงค่อยๆทำงาน ยิงคืน สาม ลูกลวดเรียบวุฒตีเสมอ สามสาม อย่างสุดเดือด จนกระทั่งต้องยื้อกันไปถึงการดวลจุดโทษ และก็เป็นเจสซี่ดูเด็กรับบทฮีโร่เซฟประตูช่วยหงแดงได้อย่างยอดเยี่ยม และพลิกคว้าแชมป์ยุโรปได้อย่างยิ่งใหญ่ และแมตช์นี้ก็ยังถูกยกให้เป็นแมตช์สุดยอดอีกครั้งของวงการฟุตบอลอีกด้วย เหตุการณ์ที่ หก เทพนิยายกรีซกำเนิดฟาดแชมป์ยูโร สองพันสี่ ต่อจากเดนมาร์กก็เกิดนิยายสุดช็อกขึ้นอีกครั้งในยูโร สองพันสี่ ครั้งนี้เป็นทีมชาติกรีซที่มามืดนอกสายตาสุดกู่ที่ทำได้ แน่นอนว่านี่คือชาติที่ไม่มีใครเหลียวตามองว่าจะมีโอกาสผ่านรอบแรกด้วยซ้ำแต่ท้ายสุดก็ผ่านเข้ารอบได้แบบลากเลือด พอเข้ารอบต่อมาก็ต้องมาเจอกับตัวเต็งฝรั่งเศส และทีมพลิกล็อกชนะมาได้ หนึ่งศูนย์ จนท้ายสุดทะยานไปถึงรอบชิงโดยการชนกับเจ้าภาพโปรตุเกสที่ถูกคาดหมายว่าไม่น่ายากในการคว้าแชมป์ในประเทศตัวเอง แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาหลังจบเกมเป็นกรีซที่เบียดเอาชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ จากประตูชัยของกองหน้าตัวเก่ง อันเกลอสชาลิเตอัส ที่ได้สร้างตำนานสร้างเทพนิยายและสร้างเรื่องราวที่เกินคาดของนักฟุตบอลที่ต้องจารึกไว้อีกบทหนึ่งสืบไป ทีมชาติกรีซ เหตุการณ์เจ็ดเกาหลีใต้ผงาดคว้าที่ สี่ บอลโลก สองพันสอง ฟุตบอลโลกครั้งนี้ถูกจัดขึ้นครั้งแรกในแผ่นดินเอเชียในปี สองพันสอง โดยเป็นการจับมือกันระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ที่เป็นเจ้าภาพร่วมกัน ซึ่งฟุตบอลโลกครั้งนี้มีสิ่งต่างๆให้พูดถึงมากมายตั้งแต่ในและนอกสนามกันเลย แต่สิ่งที่ถูกจดจำมากที่สุดอย่างหนึ่งคือการพังงาดไต่เต้าไปจนถึงอันดับ สี่ ของทีมชาติเกาหลีใต้ โดยระหว่างทางปราบทั้งอิตาลี สเปน และทีมที่เหนือกว่ามาได้หลายทีม แม้ว่าทีมจะโดนโจมตีมากมายถึงการอาศัยเรื่องความเป็นเจ้าภาพทำให้ได้เปรียบหลายอย่าง โดยเฉพาะการตัดสินที่ค้านสายตาหลายต่อหลายครั้ง แต่ว่าท้ายสุดแล้วเกาหลีใต้ก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นทีมอันดับ สี่ ของฟุตบอลโลก สองพันสอง ไปอยู่ดี และเป็นชาติของเอเชียที่คว้าอันดับสูงสุดของฟุตบอลโลกได้จนถึงปัจจุบัน เหตุการณ์ต่อมาเยอรมนีดาหน้าถล่มบราซิล เจ็ดหนึ่ง คาบ้านไม่ไว้หน้าในบอลโลก สองพันสิบสี่ บอลโลก สองพันสิบสี่ ถูกจัดขึ้นในประเทศของเจ้าแห่งฟุตบอล และเป็นทีมที่คว้าแชมป์โลกได้มากที่สุด ห้า สมัยอย่างบราซิล ที่ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งมีโอกาสคว้าแชมป์มากสุด แต่แล้วเหตุการณ์ที่สร้างความสั่นสะเทือนให้โลกต้องสัมผัสก็เกิดขึ้นในรอบ แปด ทีมสุดท้าย โดยที่บราซิลมาดวลกับเยอรมันที่มีตั๋วรอบรองเป็นเดิมพันแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็อุบัติขึ้น เมื่อเวลาของเกมเข้าสู่นาทีที่ ยี่สิบเก้า สกอร์บอร์ดที่แสดงผลอยู่บอกว่าอินซิเล็กนำขาด ห้าศูนย์ มันสุดจะเหลือเชื่อจริงๆกับสกอร์ตรงนี้ และท้ายสุดผลลัพธ์หลังเกม จบที่บราซิลโดนถล่มคาบ้านเละ เจ็ดหนึ่ง มันคือความพ่ายแพ้ที่ย่อยยับมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของชาติอย่างไม่ต้องสงสัย แฟนบอลต่างบอบช้ำ เสียน้ำตากันเป็นจำนวนมาก มันคือแมตช์ที่ช็อกแฟนบอลของบราซิลและแฟนบอลของโลกอย่างแท้จริงอันที่ เก้า แมนยูซิลสามแชมป์สุดปาฏิหาริย์ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า มันคือปีแห่งตำนาน มันคือปีที่ถูกเล่าขานไปอีกนานแสนนาน มันคืออีกบทที่สุดยิ่งใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในสมัยนั้นก็จะหาทีมที่คว้าแชมป์ใหญ่ได้ครบในปีเดียว คือสิ่งที่ยากมากๆ กับการที่มีทีมชั้นเยี่ยมอยู่มากมาย แต่ว่าแมนยูสามารถทำมันได้ และยังมีเหตุการณ์ระดับปาฏิหาริย์หลายครั้ง โดยสามแชมป์ของทีมได้มาจากพรีเมียร์ลีกที่มีแต้มเหนือกว่าอาร์เซนอลแค่คะแนนเดียวหลังจบนัดสุดท้าย อีกถ้วยคือ เอฟ เอ คัพที่เกือบจะตกรอบรองอยู่ล่อมล่อ โดยช่วงสกอร์ หนึ่งหนึ่ง กับปืนใหญ่ ทีมต้องเหลือ สิบ คนเมื่อรอยคีนโดนไล่ออก แล้วก็มาเสียจุดโทษก่อนจบเกมไม่กี่นาที แต่ว่าปีเตอร์ชไมเคิลมาเซฟได้อย่างน่าเหลือเชื่อ จนต้องไปต่อเวลาพิเศษก่อนที่แรนกิกจะมายิงประตูระดับขึ้นหิ้งของวงการฟุตบอลอังกฤษ พาทีมชนะ สองหนึ่ง และก้าวไปเป็นแชมป์ในบั้นปลาย และถ้วยที่ สาม ถ้วยใหญ่สุดอย่าง ยู ซี แอล เกมนัดชิงแมนยูเป็นรองบาเยิร์นทุกรูปแบบ โดยสกอร์หลังผ่าน เก้าสิบ นาทีเสือใต้นำอยู่ หนึ่งศูนย์ แต่พอเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ปีศาจแดงมาสร้างปาฏิหาริย์ยิงรวดเดียว สอง ประตูพลิกนรกแซงชนะ สองหนึ่ง คว้าแชมป์ได้แบบโลกตะลึงที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ในโลกฟุตบอล และนี่ก็คือเรื่องราว สาม แชมป์แห่งตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และเหตุการณ์ที่ สิบ เหตุการณ์สุดท้ายเลสเตอร์ซิตี้กับแชมป์พรีเมียร์ลีก สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ที่สุดแห่งที่สุดของเรื่องสุดช็อกของโลกฟุตบอลอีกบท คือการผงาดคว้าแชมป์ลีกฟุตบอลที่แข็งแกร่งที่สุด การแข่งขันที่เข้มข้นที่สุดอย่างพรีเมียร์ลีก โดยทีมที่ทำได้ไม่ใช่แมนซิตี้ ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล แมนยู เชลซี หรือว่าสเปอร์ แต่ว่าทีมที่ทำได้ในฤดูกาลนี้ก็คือจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ ที่ก่อนเปิดฤดูกาลหากบอกคนทั้งโลกว่าเลสเตอร์จะเป็นแชมป์คงมีไม่ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริง แต่สุดท้ายมันก็เกิดขึ้นจริงจนได้ โดยทีมที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวตั้งแต่ประตูจนถึงแดนหน้า โดยไร้ซึ่งซูเปอร์สตาร์แม้แต่คนเดียว โดยทีมชุดนั้นนำโดยแคสเปอร์ชไมเคิล เวสมอร์แกน แองโกโลกองเต้ ริยาดมาเลส และดาวยิงอย่างเจมี่วาร์ดี้ ที่เป็นหัวใจหลักของทีมอย่างแท้จริง และนี่ก็คือปีแห่งประวัติศาสตร์ของสโมสร กับเหตุการณ์สุดช็อกสุดน่าเหลือเชื่อของโลกฟุตบอล ที่จะอยู่เป็นเรื่องราวแห่งตำนานไปอีกหลายร้อยปีอย่างแน่นอน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทั้ง สิบ เหตุการณ์สุดช็อกของโลกฟุตบอล ทุกคนชอบเหตุการณ์ไหนกันบ้าง ขนลุกกับทีมไหนเป็นพิเศษ ก็คอมเมนต์บอกความรู้สึกกันได้เลยครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปของฟุตบอล แฟนโซน สวัสดีครับ